การ์ตูน Sakura Mahou ตอนทายาทผีปอบ EP ที่1และสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ก็ขอมีรวมหัวข้อ ฉันเป็นแค่ลูกบุญธรรม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอ้ซ่อนกลิ่นลูกแม่ไม่ร้องนะจ๊ะไม่ร้อง ถ้าอย่างนั้น แม่จะพาหนูไปเดินเล่นเอาไหมล่ะ <laughs> ไปเดินเล่นใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นนะ ไม่ร้องลูกไม่ร้อง <laughs> นางปอบจะพาลูกออกไปเดินเล่นงั้นหรอ <laughs> คอยดูเถอะ ฉันจะกำจัดมันด้วยน้ำมือของฉันเอง ช่วยด้วยค่ะ มีคนตามฉันมา ถ้าทำแบบนี้ ลูกฉันต้องไม่รอดแน่ๆ ขอให้มีคนร่ำรวยร่ำรวยมารับหนูไปเลี้ยงนะซ่อนกลิ่น ฉลาดดีนี่ ทิ้งลูกไว้อย่างนั้นใช่ไหมฮะฉันจะได้ไล่ฆ่าแกได้สะดวกหน่อยนางผีปอบ อย่าตามฉันมาเลย ฉันก็ต้องหากินไก่เป็ดแบบพวกเธอนั่นแหละ ฉันก็ต้องหากินแบบพวกเธออย่าทำอะไรฉันเลยนะ ด้วยน้ำมือของฉัน แกอย่าหวังว่าจะได้รอดหรอกนะนางนี่ฮะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ อย่าเข้ามานะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว วารีทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ล่ะโอ้ โอ้ ว่าใครก็ โอ้ยวันนี้ก็ฝนตกนะแดนเทพอ้าวแล้วนั่นเด็กที่ไหนน่ะ นอนอยู่ริมถนน เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆมาเป็นลูกบุญธรรมฉันไหมล่ะ ว่ายังไง น่าสงสารจับใจจริงๆ ลูกทั้งสี่ของแม่ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ ไม่ร้อง เฮ้ย คุณท่านชายคะ มีเด็กคนหนึ่งฉันรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะคะ จะว่าไปได้หรือเปล่าคะ แล้วแต่หญิงเลยนะ หญิงทำเรื่องอะไรแล้วมันรู้สึกสบายใจหญิง ข้าก็ให้หญิงทำ ขอบคุณค่ะ ท่านชาย แล้วเด็กที่จะไปเอามาเป็นลูกบุญธรรมจะชื่ออะไรดีคะท่านชาย เอ๊ะ มีติดอยู่ตรงนี้ว่าซ่อนกลิ่น หนูชื่อซ่อนกลิ่นเหรอจ๊ะ
พี่หญิงพวงแก้วคะไปซื้ออะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยโอ้ยดูสิเนี่ย ของเยอะแยะ เดี๋ยวหม่อมแม่ก็ได้ว่าเอาหรอก
ก็แหมมันเป็นความสุขของฉัน อย่ามาขัดความสุขของฉันได้ไหม หญิงพวงนาค นี่ ถ้ากลับบ้านไปนะ ต้องรีบเข้าบ้าน ไม่อย่างนั้น ต้องโดนหม่อมแม่สงสัยแน่ๆ เฮ้ย เร็วๆนะ ขี่รถไปเนี่ย ให้มันได้เรื่องหน่อย ฉันให้มาขี่รถให้เนี่ย
นี่พี่หญิงคะ บ้านเราก็ออกจะรวยทำไมไม่จ้างนายแดนเทพมาขับรถ
นี่ถ้าเอานายแดนเทพมาขี่รถให้ ฉันเนี่ยจะได้ซื้อของเหรอ นายแดนเทพก็ไปบอกหม่อมแม่หมดนะสิ โอ๊ย ไม่มีอะไรจะคิดเลยนะเนี่ย หญิงพวงนาค
อ๋อ จริงค่ะพี่หญิง
อ๋อแล้วนี่ถ้าไปถึงเรือนนะ ก็รีบเข้าห้องเลย เอาของไปเก็บให้ฉัน เข้าใจไหมเนี่ย อ้าวแล้วรถคันนั้นมันติดอะไรกันอะอ๋อไปได้แล้ว นี่ตามแผนนะ เข้าใจไหมอ่ะแล้วนั่นพี่หญิงสองคนกลับมาแล้ว พี่หญิงซื้ออะไรมาน่ะ หอบพรุงพรังมาเชียว พี่หญิงกลับมาแล้วเหรอคะ อ้าว หญิงซ่อนกลิ่น หญิงเองค่ะอ่ะแล้วนี่พี่หญิงทั้งสองคนเนี่ย ซื้ออะไรมาเหรอคะ หอบพรุงพลังมาเชียว มาเถอะให้หญิงช่วย โอ้ยไม่ต้องลำบากมาช่วยพี่หรอกนะ ไปเถอะไปทำอะไรก็ไป พี่นะหอบได้อยู่แล้วพี่นี่แข็งแรง อ๋อค่ะ นี่หญิงพวงนาคหล่อนถูกโฉลกกับหญิงซ่อนกลิ่นหรือเปล่าล่ะฮึ
หญิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าหญิงก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับหญิงซ่อนกลิ่นเหมือนกัน เป็นสกอตไบรท์หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาขัดอยู่ตลอดเลยเวลาที่พี่หญิงพวงแก้วไปซื้อของมา
ฉันก็ไม่ค่อยถูกชะตากับหญิงซ่อนกลิ่นเหมือนกัน
ดอกไม้ทั้งหลายโตไวๆนะ ต้นนี้กำลังงามเลยโตไวๆนะ กินน้ำเข้าไปเยอะๆ
อ้าวตาแดนเทพ ไม่ต้องมาลำบากช่วยงานพวกป้าสองคนก็ได้นะ พวกป้าทำเองก็ได้
ผมช่วยอะไรได้ผมก็จะพยายามช่วยแหละครับป้าเดือนเพ็ญ ผม ว่างอยู่พอดีก็เลยมารดน้ำให้ป้าไปทำงานอย่างอื่นเถอะ
ตาแดนเทพนี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นพวกเราแก่แล้วก็ช่วยงาน ดีเหมือนกัน จริงนะ สุภา นี่สุภา ฉันจะมาบอกเรื่องหนึ่งฉันรู้มานะ ก็คือคุณหนูซ่อนกลิ่นน่ะ เธอไม่ใช่ลูกจริงๆ ของหม่อมเพ็ญประภาพร อ้าวจริงเหรอเดือนเพ็ญฮะ อย่าให้คุณหนูรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ฉันจะพยายามไม่บอกคุณหนูก็แล้วกัน สุภาอย่าให้คุณหนูรู้เรื่องนี้นะ ถ้าคุณหนูรู้เรื่องนี้ คุณหนูต้องเจ็บมากแน่ๆEP 1ของเรื่องนี้ก็มาแล้วนะครับแล้วมีคนบอกว่าอยากให้พี่ทำคลิปเปิดหน้า พี่ก็ว่าจะทำอยู่แต่ว่าฉลองผู้ติดตาม800ก่อนก็ได้นะ ผู้ติดตาม800พี่จะ เปิดหน้านะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกดกระดิ่งช่องให้พี่ด้วยนะบ๊ายบาย